สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า TauCeti นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น FPS แบบมีเรื่องนั่นเองนะครับแต่ตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน demo เท่านั้นเองนะครับนะก็มีหลายๆคนกำลังมองหาในส่วนของตัว FPS แบบมีเนื้อเรื่องนะครับเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับเป็นเกมที่เอามาแนะนำในวันนี้นะครับที่ยังน่าเล่นอยู่เนาะใครที่อยากจะทดสอบกราฟิกมือถือของแต่ละท่านเนี่ยว่าไหวหรือเปล่านะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็น FPS แบบมีเนื้อเรื่องเนาะอันนี้ผมเปิดกราฟิกแค่ Very High นะครับมือถือผมใช้ Oppo ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับยังมีปัญหาเรื่องการกระตุกเลยนะยังไม่ปรับแบบ Ultra เลยท่านผู้ชมคือมันไม่ไหวไงผมก็เลยปรับ Ultra ไม่ไหวนะครับปรับแล้วมีปัญหาแน่นอนเฮ้ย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 ยังมีตัวนึงนะครับโอ้โหอยู่ตรงนั้นเองเหรอมันพ่นมันพ่นไฟได้ด้วยนะเป็นไฟพิษหรือเป็นหมอกพิษวะเนี่ยโอ้กระตุกอือหือสุดจัดเผื่อหลายๆคนยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับย้ำกันอีกรอบนึงนะครับตัวนี้ยังไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับเคยแนะนำไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับคือพอดีช่วงนี้เกมใหม่ที่น่าเล่นมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะก็พยายามคัดสรรเกมที่มีคุณภาพที่เคยเปิดมาก่อนหน้านี้มาแนะนำท่านผู้ชมแล้วกันนะครับนี่ยิงกันมันไม่ยิงออโต้ให้ใช่ไหมเรายิงเองก็ได้นะแล้วเราเข้าเข้าไปเก็บใช่ไหมระเบิดไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยอ่าไปทางไหนวะเนี่ยไปทางนี้มั้งไปตามแม่น้ำนะครับนี่มีจุดบอกอยู่โอ้อือหือหือเกิดแถวนี้ได้ไงพ่อหนุ่มอือหือ <laughs> ระบบการยิงจะเป็นการยิงแบบออโต้นะครับแต่ว่าเราสามารถกดยิงเองได้เนาะยิงให้มัน reload กัน reload กันโอเคอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ยบอกเลยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมว่าถ้าเปิดตัวเต็มจริงๆนะอาจจะเป็นเกมที่เสียเงินก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าเกมที่มีคุณภาพกราฟิกแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับอืมมาตรงนี้ครับฟึบโอ้โหโอ้โหโดนโดนอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะโอ้โหเดี๋ยวแตกแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับถ้าสมมติว่าเราตายหรืออะไรแบบนี้นะครับเราสามารถเกิดใหม่ได้นะครับเราเป็นอมตะ <laughs> โอ้โหดูดิอันนี้มันดาวอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนอะไรวะเลือดลดให้พึบเลยอ่ะยิงกันฟึบนี่ยิงกันอันนี้มันศพโอ้ไม่รู้ศพอะไรนะครับอสุรกายกายพันธุ์ท่านผู้ชมเราก็ไปต่อเรื่อยๆเลยตามทางของเรานะครับใช่ทางนี้ไหมเนี่ยใช่เนาะ นี่มี cutscene เป็นระยะระยะให้เราคอยติดตามนะครับ เหมือนเรามาตกในดาวดวงหนึ่งนะครับ โอ้ โดนชนเผ่าแล้วผู้ชม ชนเผ่าอะไรวะ อยู่ๆก็มาเอาไม้แบบ ตีหัวเราหรือกระทุ้งใส่เราหรืออะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็ทิ่มแล้วกันเนาะ เออ นี่ครับผมเราโดนชนเผ่าไอ้เมื่อกี้ จับมานี่ขนาด cutscene ยังกระตุกเลยพี่ optimize ตัวเกมไม่ดีแน่เลยนะครับ เนี่ยเราโดนจับมานะครับ โอ้มันจะกินเป็นชนเผ่ากินเนื้อคนหรือเปล่าท่านผู้ชม เราจะโดนละโอ้โห เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจะโดนอะไรไหมเนี่ย ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้ว เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรมาด้วยนะ <laughs> นี่น่าจะเป็นบอสนะครับ มาแล้วนะครับ คู่ปรับกับไอ้พวกนี้แน่เลย นี่ลงมาช่วยเราไม่ได้ลงมาช่วยนะ มันจะลงมาหาชนเผ่านะครับ แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยรอดเฉยเลย โอ้โห คือเอฟเฟกต์นี่มาบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ เกี่ยวกับพวกเลือดเกี่ยวกับพวกอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้ยโดนครับ อือหือ มันข้าม cutscene ไม่ได้ด้วยนะครับ อือหือ โดนอีกทีนึงหรือเปล่านี่ครับ รอดแล้ว รอดเฉยนะครับ รอดเฉย ชนเผ่าไม่มีเหลือเลยแล้วเราจะรอดไหมนี่ท่านผู้ชม ชนเผ่า เสียมองเท่งไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม เนียนครับเนียน <laughs> ไปแบบเนียนๆเลยนะ โอ้โห โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาตัวรอดจากตรงนี้ไปได้ยังไงท่านผู้ชมครับ เอาปืนขึ้นมาก่อน โอ้โห มันเอาปืนเรามาไว้ข้างกายเราด้วยนะ <laughs> อะไรมันจะแบบโชคดีและ perfect ขนาดนี้นะครับ ไปครับวิ่งไป อือหือกระตุกท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห กระตุกเกินอ่ะ โอ้โห กระตุก บังคับแทบไม่ได้เลยท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้กราฟิกแบบแค่ very high เองนะ เกินไปนะครับ เกินไป เกินไป วิ่งไปก่อน โอ้โห ผมว่าเกม Optimize แย่มากกว่าเนาะ เพราะว่ามือถือผมก็สเปคแบบบนๆแล้วนะ เออ บนกว่านี้ก็ รอปีหน้าเนาะ น่าจะ Optimize ค่อนข้างแบบ แย่นะครับ เวลาแบบโหลดฉากบางฉากอะไรแบบเนี้ย มันไอ้นี่ไม่ทันนะครับ มันโหลดไม่ทัน นนบอสมันขึ้นไปข้างบนนะครับ เราตามมันไป จ้ำนะครับ โอเค โหกระตุกมากเลยว่ะ โอเค มาทางนี้ต่อ นี่เจอเพื่อนเราแล้วนะครับ เพื่อนเราโดนนะครับ เราขโมยปืนแม่งเลยนะครับ เพื่อนเราเรียบร้อยไปแล้วนะ เออ อาวุธใหม่มาแบบง่ายๆนะครับ โอ้ลูกซองครับ ลูกกระสุนเยอะจัด ไปครับ ไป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  โดดลงไปเลยเหรอ ตายไหมเนี่ย โอเค เขาบอกว่า ไอ คิว Monster นะครับ Monster ตัวไหนวะ นี่เหรอ โอ้โห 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 สุดจัดวะนายจ๋า อะไรกันลูกพี่นี่ <laughs> มันไวจริงๆเลยเนาะ reload reload เร็ว reload เร็ว reload เร็ว มันจะตบเราแล้ว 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 เฮ้ย มันมุดดินมาท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว มันมาขึ้นใกล้ๆเราเนี่ยแหละ นั่นไง นั่นไง มันขึ้นใกล้ๆเราท่านผู้ชม ใกล้แล้ว อือหือ ลูกซองนี่แหละ อัดหน้ามัน อัดหน้ามัน เฮ้ย มันลงดินอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมวิ่งก่อน ไม่มีเทคนิคใดทั้งสิ้นนะ มันลงดินเราก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะ เออ อยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไง นั่นไง อือหือ reload ดิ reload reload นี่ ยิงอัดมันไป อัดมันไปดิ อุ้ยโดน เกือบแตกเลยท่านผู้ชม เฮ้ย โดนอัดหน้าเกือบตายอ่ะ เกือบเลยอ่ะ เรียบร้อยเลย เฮ้ย คือเราจะแพ้แบบนี้เลยเหรอ คือถ้าสมมติว่าเราแพ้เราต้องเล่นใหม่เลยนะ เนี่ย กระตุกโคตรๆเลย มีอุปสรรคเรื่อง อ่า เขาเรียกการควบคุมด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปมาทดลองกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้นะครับ จากกันไปแบบกระตุกกระตุกเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม